เรื่องดีๆมีมาเล่า คลิปนี้ขอนำเสนอ ตำนานพระนางเลือดขาวมัสสุหรี แห่งเกาะลังกาวี มีตำนานเล่าขานกันมาถึงชายาราชทายาทเกาะลังกาวี ซึ่งมีชีวิตอยู่เมื่อสองร้อยกว่าปีมาแล้ว นามว่ามัสสุหรี ซึ่งเป็นหญิงคนไทยลูกหลานชาวภูเก็ต ตามตำนานเล่าว่า มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง มีอาชีพค้าขายทางเรือระหว่างภูเก็ตกับเกาะปีนัง จนกระทั่งวันหนึ่ง ภรรยาได้ตั้งท้องจึงได้ไปหาสินแส และให้สินแสทำนายทายทัก ซึ่งสินแสทำนายว่าเด็กในท้องจะเป็นผู้หญิงที่มีบุญญาธิการสูง เป็นคนดีที่เคารพแก่คนทั่วไป ต่อมาเมื่อนางตั้งครรภ์ได้ครบกำหนดคลอด ก็ปรากฏว่าเป็นทารกหญิง ทั้งคู่จึงตั้งชื่อให้ว่าเด็กหญิงมัสสุหรี ต่อมาพ่อกับแม่ของมัสสุหรีคิดว่าการค้าขายที่ผ่านมาไม่สามารถสร้างความร่ำรวยเหมือนคนอื่นๆเขา สาเหตุเพราะไม่มีเรือสำเภาเป็นของตนเอง ต้องอาศัยเช่าเรือคนอื่น ทำให้มีผลกำไรน้อย จนไม่สามารถทำให้ร่ำรวยขึ้นมาได้ ดังนั้น พ่อกับแม่ของมัสสุหรีจึงขายข้าวของทั้งบ้านและที่ดินจนหมด เพื่อลงทุนซื้อเรือและสินค้าไปขายที่เกาะปีนัง ต่อมาขณะที่มัสสุหรีอายุได้เจ็ดขวบ ระหว่างเดินเรือกลางทะเล เกิดพายุใหญ่ขึ้น ด้วยความเป็นห่วงลูก พ่อและแม่ได้เข้ามาโอบกอด กลัวลูกตกทะเล จึงทำให้ทิ้งการควบคุมใบเรือและหางเสือ ทำให้เรือล่มกลางทะเล ทุกคนตกลงสู่ทะเล ด้วยความห่วงลูกจึงอธิษฐานว่า หากเด็กคนนี้มีบุญญาธิการจริง ก็ขอให้รอดพ้นจากการจมน้ำเถิด แล้วทั้งสามพ่อแม่ลูกจึงรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ไปติดที่เกาะแห่งหนึ่ง เกาะนั้นก็คือลังกาวี ที่แปลว่านกอินทรีสีน้ำตาล บนเกาะลังกาวีนั้นมีคนมาเลพื้นเมืองเดิม ซึ่งมีสุลต่านปกครองเหมือนรัฐอื่นๆในแถบคาบสมุทรมาลายู สามคนพ่อแม่ลูกที่เดินทางเข้าไป ก็ไม่ได้รับการต้อนรับจากชนพื้นเมืองมากนัก ดังนั้นทั้งสามจึงเดินทางไปยังใจกลางเกาะ ซึ่งเป็นป่ารกทึบ พ่อของมัสสุหรีจึงได้ตัดเอาต้นไม้บริเวณนั้นสร้างกระท่อมเล็กๆเพื่ออยู่อาศัย จนกระทั่งเกิดวิกฤตภัยแล้งอย่างหนักทั่วทั้งเกาะไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียว ผู้คนเดือดร้อนไปทั่ว บางก็อพยพหนีไปอยู่ที่อื่น เรือกสวนไร่นาสัตว์เลี้ยงเสียหายหมด ด้วยความเป็นเด็กฉลาดและได้ยินพ่อแม่เล่าให้ฟังอยู่เสมอว่า ตนเองเป็นเด็กที่มีบุญญาธิการ เด็กหญิงมัสสุรีจึงอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าว่า ได้โปรดเถิดพระเจ้า หากข้าพเจ้ามีบุญญาธิการจริง ขอพระเจ้าได้ประทานแหล่งน้ำให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด ในระหว่างอธิษฐานก็ไปสะกิดก้อนกรวดหิน ทำให้พบตาน้ำไหลออกมา มัสสุรีจึงรีบไปบอกพ่อและแม่ พ่อจึงลงมือขุดเป็นบ่อน้ำ และเด็กหญิงมัสสุรีขอให้พ่อไปแจ้งให้ชาวบ้านทราบ และกล่าวว่าทุกคนในเกาะนี้สามารถมาตักน้ำไปดื่มกินได้เลย ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วเกาะ มีผู้คนมากมายเข้ามาดื่มกินน้ำและนำกลับบ้าน โดยคุณสมบัติพิเศษของน้ำในบ่อแห่งนี้ เมื่อคนไข้นำไปดื่มกิน ก็จะหายจากโรคร้าย จึงลือกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เด็กหญิงมัสสุรีนั้นเป็นเด็กขยัน เด็กที่ดีของพ่อแม่ ช่วยเหลืองานบ้านงานเรือน ซื่อสัตย์ เชื่อฟังพ่อแม่ และที่สำคัญไม่เคยพูดโกหก ทุกวันเมื่อพ่อแม่กลับมาถึงบ้าน มือขวาของมัสสุรีจะถือขันน้ำสำหรับพ่อและแม่ดื่มเพื่อแก้กระหาย ส่วนมือข้างซ้ายมัสสุรีจะถือไม้เรียวสำหรับคอยรายงานว่าตนเองทำอะไรผิด หรือพ่อจะลงโทษหากพ่อไปได้ยินใครเขาฟ้องอะไรพ่อ ซึ่งเป็นที่ร่ำลือของชาวบ้าน ยามใดที่มีคนยากหรือขอทานผ่านมา มัสสุรีมักจะชวนเข้าบ้าน พูดคุยด้วยโอภาปราศัย ให้ทานเป็นน้ำข้าวปลาอาหารอยู่เสมอ จนกระทั่งโตเป็นสาว มัสสุรีก็มีรูปร่างหน้าตาสวยงามที่สุดบนเกาะลังกาวี จนในที่สุด ความงามและความมีน้ำใจของมัสสุรีดังกระฉ่อนไปจนถึงหูของวันดารุธ โอรสของสุลต่านผู้ปกครองเกาะลังกาวีแห่งนี้ ด้วยความสนพระทัย วันดารุธจึงปลอมตัวเป็นขอทาน มาขอข้าวขอน้ำที่หน้าบ้านของมัสสุรี ซึ่งมัสสุรีก็ต้อนรับขับสู้ เอาน้ำเอาข้าวปลามาให้ ทำให้วันดารุธพอพระทัยยิ่งนัก วันดารุธทำอย่างนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า จนทั้งสองเกิดความรักซึ่งกันและกัน โดยที่มัสสุรีไม่รุ่งรู้เลยว่า ผู้ชายที่ตนกำลังหลงรักอยู่นั้น คือรัชทายาทผู้ปกครองเกาะลังกาวี วันดารุธตัดสินใจบอกกับพระมารดาว่า ตนได้พบหญิงที่รักหญิงที่ชอบและคิดว่าเหมาะสมกับตนแล้ว ตนอยากแต่งงานมีครอบครัวเสียที จึงขอวอนให้พระมารดาช่วยไปสู่ขอ ซึ่งพระมารดาก็ดีใจมาก เพราะอยากให้ลูกเป็นฝั่งเป็นฝาเสียที และพระมารดาได้ถามว่า หญิงคนนั้นเป็นลูกเต้าหรือเชื้อพระวงศ์มาจากที่ใด วันดารุธก็เล่าตามความเป็นจริง และเมื่อพระมารดาทราบว่า หญิงผู้นั้นเป็นหญิงสาวลูกชาวบ้าน แถมเป็นคนไทยที่อพยพมาจากภูเก็ต ไม่มีหัวนอนปลายเท้า พระมารดาก็ออกปากปฏิเสธทันที ในที่สุด เจ้าชายวันดารุธจึงใช้วิธียื่นคำขาดกับพระมารดา โดยหากพระมารดาไม่ดำเนินการไปขอมัสสุรีตามความต้องการของตน ตนก็จะปลิดชีพตนเอง พระมารดารักลูกและกลัวว่าลูกชายจะฆ่าตัวตาย จึงยินยอมไปสู่ขอมัสสุรีแต่โดยดี แต่ในใจนั้นผูกพยาบาทโกรธมัสสุรียิ่งนัก จึงคิดหวังจะกำจัดมัสสุรีเมื่อสบโอกาส พิธีอภิเษกสมรสเกิดขึ้นท่ามกลางความชื่นชมของชาวเกาะลังกาวี เพราะมีพระชายาของรัชทายาทที่สวยและมีน้ำใจ เป็นที่รักของคนทั่วไป ยกเว้นพระมารดาที่คอยกลั่นแกล้งอยู่เสมอ เมื่อวันดารุธไม่อยู่ในวัง พระมารดามักใช้มัสสุรีทำงานสารพัดเพื่อให้สาสมกับที่แย่งความรักจากวันดารุธไปจากตน จนกระทั่งพระนางมัสสุรีตั้งครรภ์และเมื่อถึงกำหนดคลอดก็คลอดบุตรเป็นชาย วันดารุธดีใจมากที่มีทายาทกับพระนางมัสสุรี พร้อมกับตั้งชื่อให้ลูกว่าวันฮาเกม แต่วันฮาเกมคลอดได้เพียงสามวันเท่านั้น เจ้าชายวันดารุธก็ต้องไปออกศึก เพราะขณะนั้นเกิดศึกสงครามจากการขยายอำนาจของสยาม เพราะเกาะลังกาวีเป็นส่วนหนึ่งของไซบุรี ซึ่งเป็นประเทศราชของสยาม วันดารุธจึงต้องจัดทัพไปออกศึกในครั้งนั้นด้วย ก่อนไปด้วยความรักและห่วงใยพระชายา วันดารุธจึงได้มอบหมายให้องครักษ์คู่ใจผู้มีฝีมือและเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ให้มาช่วยรับใช้พระนางมัสสุรีระหว่างที่ตนไม่อยู่ โดยประกาศไว้ว่าหากใครกล้าแตะต้องพระนางมัสสุรีกับบุตรชาย หรือขัดขวางการทำหน้าที่ขององครักษ์ ผู้นั้นมีโทษประหารสถานเดียวไม่มีข้อยกเว้น แล้วจึงออกทัพเรือไปร่วมศึกในครั้งนั้น ด้วยความเกลียดชังและอิจฉาริษยาของพระมารดา ทันทีที่วันดารุธออกเรือ พระมารดาจึงประกาศสั่งให้ข้าทาสบริวารในวังทั้งหมด หยุดทำงาน และสั่งให้พระนางมัสสุหรีทำแต่เพียงผู้เดียวทั้งหมด ซึ่งพระนางมัสสุหรีแทนที่จะต่อต้าน แต่ก็ยินยอมทำตามคำสั่งของพระมารดาแต่โดยดี แม้ว่าองครักษ์จะทัดทาน หรือขออาสาทำงานทุกอย่างแทน แต่พระนางก็ไม่ยอม เพราะใจหวังไว้ว่าสักวันความดีของพระนางจะชนะใจพระมารดาได้ จนกระทั่งฝ่ายองครักษ์ทนดูไม่ได้ จึงก้มลงแทบเท้าพระนางจะไม่ยอมลุกขึ้น หากพระนางมัสสุหรีไม่ยอมให้ช่วยทำงานแทน พระนางจึงยินยอมในที่สุด ฝ่ายพระมารดาโกรธมากเมื่อทราบถึงการเข้าช่วยเหลือขององครักษ์ จึงเห็นว่าต้องกำจัดทั้งสองคน โดยได้สั่งให้บริวารไปเฝ้าดูเพื่อจับผิดและหาเรื่องใส่ร้ายพระนางมัสสุหรีให้จงได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อพระนางมัสสุหรีเอาผ้าคลุมศีรษะยื่นให้องครักษ์เช็ดหน้าเช็ดตาในขณะที่กำลังตรากตรำทำงานหนัก และบริวารสายสืบของพระมารดาเห็นเข้า จึงนำเรื่องนี้ไปรายงานพระมารดา ซึ่งพระมารดาทราบเข้าก็ดีใจมาก พร้อมสั่งให้ทหารไปจับคนทั้งสอง และป่าวประกาศไปทั่วเกาะว่า พระนางมัสสุหรีเป็นชู้กับองครักษ์ ทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติแก่ราชวงศ์ มีโทษประหารด้วยกริช ห้ามใครพูดเข้าข้างพระนางมัสสุหรี มิเช่นนั้นจะประหารทันที ส่วนองครักษ์นั้นได้ถูกสั่งประหารด้วยการขุดหลุม แล้วให้ลงไปนอน เอาก้อนหินกระหน่ำปาลงไปจนตาย ฝ่ายพระนางมัสสุหรีได้ถูกนำตัวมามัดไว้กับต้นไม้ต้นหนึ่งเพื่อทำการประหาร โดยมีเพชฌฆาตใช้กริชแทงพระนางหลายครั้ง แต่กริชก็ไม่สามารถระคายผิวของพระนางได้เลย พระนางมัสสุหรีจึงกล่าวว่า มีเพียงกริชประจำตระกูลของข้าเท่านั้นที่จะฆ่าข้าได้ และกริชนั่นก็อยู่ที่บ้านพ่อแม่ของข้าเอง เมื่อพระมารดาได้ยินดังนั้น จึงสั่งให้เพชฌฆาตไปเอากริชนั่นตามที่พระนางมัสสุหรีบอก ทางด้านพ่อและแม่ของพระนางมัสสุหรี เมื่อมีคนของพระมารดาไปขอกริชประจำตระกูล ก็ให้แต่โดยดี ด้วยเพราะทราบดีว่าคงเป็นความประสงค์ของพระนางมัสสุหรีที่จะกู้ศักดิ์ศรีและแสดงความบริสุทธิ์ แม้จะแลกด้วยชีวิตก็ตาม และก่อนที่เพชฌฆาตจะลงมือประหาร พระนางมัสสุหรีก็กล่าวว่า ฟ้าดินเป็นพยาน ข้านี้ถูกใส่ร้าย ข้าไม่เคยคบชู้สู่ชายแต่อย่างใด หากข้าไม่ผิด ขอให้โลหิตเป็นสีขาว และอย่าให้โลหิตข้าหลั่งลงบนพื้นดิน ฟ้าดินเป็นพยาน สิ้นคำกล่าวของพระนาง เพชฌฆาตก็ลงมือปักกริดลงตรงคอ เสียงร้องของพระนางดังไปทั่วบริเวณ เลือดสีขาวของพระนางพุ่งขึ้นเหมือนร่ม โดยไม่ตกลงบนพื้นแม้แต่หยดเดียว พระนางหันไปมองบุตรน้อยวัยสามเดือนที่ร้องเสียงดัง เหมือนรับรู้ความเจ็บปวดของแม่ ก่อนสิ้นใจ พระนางมัสสุหรีได้อ้อนวอนพระมารดา ขอกอดลูกและขอให้นมลูกเป็นครั้งสุดท้าย แต่พระมารดาไม่ยินยอม พระนางมัสสุหรีจึงสาปแช่งว่า หากนางเป็นผู้บริสุทธิ์ มันผู้ใดที่อยู่บนเกาะลังกาวี จงประสบทุกข์เข็ญนานตราบเจ็ดชั่วอายุคน แล้วพระนางก็สิ้นใจ ทางด้านวันดารุธขณะอยู่กลางท้องทะเล ก็เกิดนิมิตเห็นภาพของพระนางมัสสุหรีเหมือนมาลา จึงประกาศว่า หากใครทำอันตรายพระนางมัสสุหรีจะฆ่าให้ตายหมด พร้อมกับเดินทางกลับทันที เมื่อมาถึงลังกาวี สภาพเกาะเหมือนเกาะร้าง แทนที่จะมีประชาชนมาล้อมโห่ร้องต้อนรับ เหมือนวีรบุรุษเช่นทุกครั้ง แต่กลับเงียบเชียบเหมือนเมืองร้าง ผู้คนไม่รู้หายไปไหนหมด เมื่อกลับไปที่วัง ร้องเรียกหาพระนางมัสสุหรีและลูกก็ไม่พบ จึงไปตามหาที่บ้านพ่อตาและแม่ยาย เมื่อย่างก้าวเข้าบริเวณบ้าน ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ระงมด้วยความเศร้าไปทั่ว แต่ก็กลับรู้สึกดีใจที่ได้ยินเสียงร้องของเด็ก เมื่อขึ้นไปดูจึงเห็นแต่ลูกและทราบข่าวการตายของพระนางมัสสุหรีจากพ่อตาและแม่ยาย เจ้าชายวันดารุธเสียใจมาก เพราะคิดไม่ถึงว่าพระมารดาจะฆ่าและทำลายพระนางมัสสุหรีคนที่ตนรักอย่างโหดเหี้ยมได้ลงคอ พระองค์จึงตัดสินใจสละสิทธิรัชทายาทราชบัลลังก์และหอบลูกและกริชกลับไปยังบ้านเกิดของพระนางมัสสุหรีที่ภูเก็ต กล่าวถึงพระมารดาเมื่อสิ้นชีวิตลง พระศพก็ไม่สามารถฝังที่ใดได้เลยบนเกาะลังกาวี ฝังที่ใดทรายก็จะดันขึ้นมาเสมอ จนกระทั่งต้องกลับมาทำพิธีบนบานที่สุสานพระนางมัสสุหรี จึงสามารถนำพระศพไปฝังที่บริเวณหาดทราย และสีของหาดทรายก็กลายเป็นสีดำในทันทีหลังจากที่ฝังเสร็จ